สำหรับรายการค้าวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ รับ รับคืนตู้ CB ตู้กันฝุ่นจำนวนหนึ่งเครื่องจากบริษัท ส.ไพรัสซัพพลาย จำกัด อ้างถึงใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม และออกใบลดหนี้ให้ลูกค้าค่ะ ให้เราเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ ให้เราเลือกใบลดหนี้สินค้านะคะ เลือกใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ กดโอเคได้เลยนะคะ กด เอฟ สาม หรือเพิ่มค่ะ วันที่ตรงนี้ให้ใส่วันที่ ยี่สิบ ศูนย์หนึ่งห้าสี่ นะคะ กดโอเคค่ะ ชื่อย่อลูกค้าตัวนี้ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกบริษัท ส.ไพรัสซัพพลาย จำกัดค่ะ กด Enter ค่ะ ค้นเอกสารอ้างอิงตรงนี้เราจะเปลี่ยนจากตัว N เป็นตัว Y นะคะ เลขที่ภายในตัวนี้ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลือกอันล่างแล้วกด Enter ค่ะ กดโอเคค่ะ ให้เรากด Yes ค่ะ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะคะ เมื่อกี้เลือกผิดนิดนึงค่ะ เปลี่ยนเป็น Y ใหม่นะคะ เลขที่ภายในนี้ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ใหม่ค่ะ ให้เราเลือก ศูนย์ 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 หนึ่ง แล้วกดโอเคค่ะ กด yes ค่ะ ให้เราลดจำนวนตรงนี้จากสอง เป็นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ กดโอเคค่ะ กดบันทึกอีกหนึ่งทีค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นรายการค้าสำหรับวันที่ ยี่สิบ มกราคมเพียงเท่านี้ค่ะ